จั่วจั่วจั่วกันไปค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราไปส่งนะคะ ตามภาพเลยค่ะ ไปส่งน้องกันค่ะ เข้ารัชดาลัยนะคะ
อืม
ก็เมื่อวานนี้บวงสรวงนะคะ
ค่ะ
ก็ละครเวทีมิสไซง่อนนะคะก็ไปปักหลักอยู่ที่รัชดาลัยเธียเตอร์
อืม
แล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะไม่ค่อยได้เจอน้องกันจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
กันยายนนะคะ ซึ่งเป็นรอบกาล่านั่นเองนะคะ
นู่นเลย
ก็
ดูง่วงๆนะ
ง่วง
อ๋อ
นางไม่ตื่นเพราะว่าเมื่อคืนซ้อมดึกอะค่ะก็
อุ้ยดูแบบโซมมากเลยอ่ะ
เออ
อย่าพูดอย่างนี้สิรูปรูปวันเดียวกันรูปวันเดียวกันมันเป็นมุม
อ้าว เหรอ ดูน้องแบบ
อ๋อ
มันเป็นมุมมันเป็นมุมมุม
ตาโตช้ำ
อันนี้ คือมันอยู่มุมมืด
ดูดูดูน้องกันทำอย่างนี้แล้วว่าพี่แจ๊ค
มันอยู่มุมมืดนาง
พี่แจ๊คไม่พาน้องตื่นเลย
ดูตาโหลคือตาแบบไม่ได้นอนอ่ะ
ช่วงนี้ทำงานหนักจริง ๆ เพราะว่า
ดูดิ
ก็มีอันนี้ด้วยคู่กรรมด้วยอ่ะ อืม
อืม
พูดอย่างนี้นะเดี๋ยวแฟน ค่ะ ก็แต่รูปนี้หล่อนะอ๋อไม่ได้ใช้แอปเลยนะคะ
รอรอ ไม่ควรจะพักผ่อนให้น้องพักผ่อนแต่สังเกตถ้าเกิดน้องกันได้พักผ่อนเต็มที่โอ้โห
อ่า
สปริงมาก
ตลอด
เฟรชมากหล่อมาก
แต่ช่วงนี้ก็ อาจจะพังๆนิดนึงนะคะ
ได้เห็นบอกว่าโตโน่มีรับรางวัลด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ไปเออเดี๋ยวอันนี้ก่อนนะเออให้มันหมดก่อนนะ
เออ อ่าได้ได้ได้
ก็มีเอ่อบวงสรวงนะคะ แล้วก็เอ่อฝนตก เมื่อวานฝนตกก็เลยต้อง
อืมอืมอืมตกทั้งวัน
ค่ะ
ขึ้นไปข้างบนชั้นสี่นะคะนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เออก็มีนักแสดงครบเนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศก็ไปดูนักแสดงรวม ไปดูกันกับเน็ตเน็ตกับแก้ม
อ่า
อ่า
อืม
เพราะก็สงสัยเหมือนกันว่ามีนางนางเอกสองคนแล้วเวลาซ้อมซ้อมยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเวลา
อ่า
ปากเปื่อยไหมเออ
จูบจูบยังไงอะไรเงี้ยค่ะ กันแล้วก็เน็ตแล้วก็แก้มนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนแรกจะให้ดูพี่กันเดียวนะคะ ประมาณหกนาที แต่ว่าเนื่องจากพี่ก็พูดเลยไปนิดนึง
ไว้ก่อน
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศนะคะ ไปดูสัมภาษณ์นักแสดงรวมไปดูกันกับเน็ตแล้วก็แก้มด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
คะ แล้วก็ไปดูพี่โน่ปิดท้าย ไปดูแล้วก็ต่อไปไปเลยค่ะส่วนอยากดูใครนะคะ
จ้ะ ค่ะ
พิงกี้อยากดูนู่นนั่นนี่
ส่งมาได้เนาะ
พี่แอนก็จัดมาได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
สี่ห้าหกศูนย์สามครั้งละสามบาทค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์โดยพร้อมเพรียงกัน ลำดับที่หนึ่งเป็นการตั้งน้ำมนต์ธรณีสารเพื่อขับไล่เสนียดจันไรให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปครับ ศรีนาคสันตินะโมพุทธายะขออำนาจแห่งพระพุทธคุณจงประสิทธิ์ประสาทน้ำแห่งนี้ให้ประดุจน้ำทิพมนต์ขจัดเสียซึ่งเสนียดจันไรให้หมดสิ้นไปยังความเจริญและงอกงามสู่สถานที่พิธีนี้สืบการกราบพระบูชาพระโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ โยโสภควาครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิประทังครูอาจาริยังปฏิคันหาหิวันทาครูอาจาริยังไสยังวินาศสันติสิทธิการะปรปชาอิมัสสมิงภวันตุเมทุติยัมปิอิมังอัคคีพาหูบุผังอหังวันทาครูอาจาริยังอุปาทไสยังวินาศสันติสิโตเปคิริสิกรตเต จันทาริเค วิมาเนทีเประเทชคาเมตรุวนาคาเน เคหวัตุมหิเกเตภูมาจายันตุเทวาชรธะสโมสรประชุมกันในเวลานี้เถิน จุดธูปแจกคนละดอก ครับให้ให้ นักแสดงทั้งหมดคนละดอก ปฏิพัทธ์ นมัสการพระชินสี ยอกรขึ้นเหนือเกล้า ประนมนิ้วดุษฎี คุณพระปกเกสี ทุกค่ำเช้าและเพลางาย อันหนึ่งข้าจะไหว้ พระอิศวร พระพรหม พระนารายณ์ พระคเนศทรงชัย อธิบายสีครับ
ของเราบวงสรวง
ครับเลิกชุ่มฉ่ำครับก็เป็นเลิกงามยามดีที่วันนี้เรามา
ใช่ค่ะ พระให้พร
เป็นน้ำมนต์
เทวดาให้พร
บวงสรวง
น้ำมนต์ครับ
ค่ะ
มาบวงสรวงละครเวทีกันครับผมกับมิสไซง่อนนะฮะก็วันนี้มา ตั้งใจว่าจะไปบวงสรวงข้างล่างแต่ว่าฝนตกมาแต่เช้าเลยครับก็เลยก็เลยมาข้างบนแทนครับผม
วันนี้เข้าโรงวันแรกเลยใช่ไหม
ครับก็มาซ้อมที่โรงละครวันแรกครับ
เข้าโรงครับ
เข้าโรงละคร
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างคะแบบได้มาฉากเต็มเลย
ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นฉากเลย
ยังไม่เห็น
ตอนนี้ยังเช้าอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวคือหลังจากนี้พวกเราถึงจะได้เห็น
ก็จะทำการซ้อมแล้วก็
ค่ะ
mark mark ตัวละครแล้วก็ จุดต่างๆกับฉากด้วยก็วันนี้จะได้เห็นฉากเป็นครั้งแรกครับผมตื่นเต้นเหมือนกันครับ
ฟิตซ้อมยังไงบ้างครับกับละครเรื่องนี้เพราะว่าเป็นละครที่แบบทุกคนจับตามอง
ครับ
เต็มที่ไหมคะร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้
เกือบร้อยแล้วครับตอนนี้เกือบร้อยแล้วครับก็คือเราซ้อมกันมา ครึ่งปีแล้วนะตั้งแต่ประมาณประมาณตอนไหนอะพฤษภาเริ่มซ้อมเพลงกันแล้วนะฮะก็ก็ซ้อมเพลงมาประมาณเดือนสองเดือนแล้วก็จะเริ่มมาซ้อมกับเรื่องจริงๆซ้อมกับ
ใช่ ค่ะ
character ของตัวละครแต่ละตัวด้วยตอนนี้ก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับเกือบร้อยแล้วฮะ
หลายคน
พี่คิวครับชอบตอนไหนครับ
เนาะหมายถึงในเรื่องนี้ครับจริงๆชอบทุกตอนนะฮะแต่แต่แต่ที่ชอบที่สุดจะเป็นฉากที่พระเอกกับนางเอกแต่งงานมันโรแมนติกโรแมนติก
อืม ใช่
เพลงเพราะ
คือนิวเหรอคะชอบตอนที่เปิดตัวนางเอกเลยค่ะเพราะมัน
อืม
มันมันคือจุดจุดเริ่มต้นของเรื่องด้วย
ผมชอบฉากสงครามครับเพราะว่ามีเฮลิคอปเตอร์ด้วยครับผมก็เป็นฉากที่แบบอลังการนี้เราได้เห็นความเอ่อยิ่งใหญ่แล้วก็ความสูญเสียของของของคนเวียดนามที่เกิดขึ้นในในช่วงช่วงนั้นด้วยครับ
ค่ะแก้มก็ <coughs> อ่าไม่ค่อยสบาย <laughs> ก็เอ่อชอบเอ่อเพลงช่วง Last Night of the World อะค่ะที่นางเอกกับพระเอกแต่ว่าจะได้ เอ่อมีเวลาอยู่ด้วยกันคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่
ดื่มด่ำ
คิมเนี่ยดื่มด่ำแล้วก็คิมเนี่ยเป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดแล้วอะค่ะใช่ช่วงคือช่วงอื่นๆเนี่ยจะแบบเป็นอุปสรรคซะส่วนมากค่ะช่วงนี้ก็จะอิ่มเอิบมากค่ะ
ชอบเพลงบุยดอยอะค่ะที่พี่คิวร้องค่ะ ใช่ของจอนะคะที่พูดถึงเด็กลูกครึ่งอเมริกันนะคะที่เขาไม่ได้รับโอกาสอะไรอย่างเงี้ยคือถือว่าเป็นแบบเป็นฉากที่ประทับใจมากดูทุกครั้งก็ประทับใจอะค่ะใช่
เออเบนชอบฉากพัดพงครับ มันโลกีดีเหมาะกับเบน ครับ
เหมือนชีวิตจริงใช่ไหม
เหมือนชีวิตจริงครับ ใช่มีปิงปองมีปลาเป้าอะไรแบบเนี้ยแล้วรู้สึกพ่นควันได้อะไรแบบเนี้ยรู้สึกตื่นเต้น
จุดเด่นก็คงจะเป็นบทเพลงครับเพลงทุกเพลงเพราะทุกเพลงครับแล้วก็ นักแสดงทุกคนก็คือจะบอกว่าพวกเราผ่านการออดิชั่นมาแล้วนะครับผมก็คือ ต้องต้องบอกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาเล่นละครเวทีระดับโลกแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นครั้งนี้เป็นเป็นการแปลเป็นภาษาไทย ครั้งแรกด้วยอยากให้ทุกคนได้มาดูครับว่าทำไมละครเวทีนี้ถึงได้เป็นระดับโลกครับผม
ค่ะ
ค่ะเอ่อ ฉากนะคะ แล้วก็นักแสดงนักแสดงทุกคนรวมถึง production ทุกๆ คนที่ที่ได้ร่วมงานนะคะนิวคิดว่า ทุกคนพร้อมที่จะนำเสนอ มิสไซง่อนในอ่าฉบับภาษาไทย เพราะว่าทุกคนตั้งใจแล้วก็รักในการในการแสดงเรื่องเรื่องนี้มากค่ะ
ตอนนี้ทีมชาติที่ชาวต่างชาติยัง
ยังมามาค่ะวันนี้ก็มาค่ะ
ครับ
แล้วก็จะอยู่ดูเราจนถึงวันซ้อมวงอะค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ซ้อมกับวงออเคสตราค่ะ กับ band ก็คือประมาณวันเสาร์อีกไม่กี่วันเราก็ได้เข้าเข้าไปซ้อมกับ band แล้วนะคะแล้วก็
ครับ
คาดว่าวันแสดงจริงเขาจะจะบินมาดูเราอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ
หลายคนพูดถึงละครเรื่องนี้ ว่า
ทุกคนก็เฝ้ารอติดตามนะคะว่าละครเวทีเรื่องมิสไซง่อนเนี่ยจะเป็นยังไงเพลงจะเพราะแค่ไหนนะคะก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยกันติดตามด้วยค่ะเพราะว่าทุกๆคนนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกๆคนก็ตั้งใจกันมากทีเดียวค่ะเต็มที่ค่ะ
ค่ะหลายคนเป็นห่วงอย่างน้องแก้มไม่สบายเนี่ยค่ะแบบมีวิธีดูแลตัวเองไงบ้างคะแบบฝนตกแดดออก
ก็อาจจะต้องเอ่อ
ก็อย่าอย่าตากฝนครับ
<laughs> อย่าตากแดดตากฝน แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะแบบว่าทานวิตามินซีเสริมอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆค่ะ
แต่ว่าเต็มร้อยแน่นอนสุขภาพตอนนี้พร้อมลุย
ค่ะ
นิวนิวคิดว่าถ้าใครอยาก ใครหมายถึงว่านักแสดงหลักพร้อมๆกับเอ่อ ensemble ทุกคนนะคะ ถ้าอยากจะป่วยให้ป่วยช่วงนี้
<laughs>
ให้ป่วยไปเลยรีบป่วยแล้วก็วันแสดงจริงห้ามป่วย <laughs> เออใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไปได้อย่าป่วยดีกว่าครับผม ครับ
ฝากฝากขายของ
ครับก็ขอฝากนะครับผม Miss Saigon ครับ The Musical ครับเป็นละครเวทีระดับโลก ซึ่งครั้งนี้เราได้มีสิทธิ์มาแปลเป็นภาษาไทยนะครับผมแล้วก็พลาดไม่ได้จริงๆครับ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้รอบแรกนะครับสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ยี่สิบหก ติดมาก ได้เดี๋ยวบอกเดี๋ยวจะลากลูกเขามาด้วยลูกชายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนี่เป็นการจำลองมิวสิกวิดีโอสองรัก
เอ้ยไม่ใช่ เราบวงสรวงวันนี้
อ๋อค่ะอ่ะแต่ก็นั่นแหละปกติไม่ได้สัมภาษณ์สามคนอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะเข้าคู่เข้าขากันหรือยังยังไง
เข้าเข้าขาไหมก็ต้องไปเตะบอลก่อนครับถึงจะเข้าขากันแต่ว่าเข้าคู่ดีกว่าครับ
นี่ตื่นแล้ว
<laughs> ยังครับ
แก้มไม่สบาย
ค่ะแค่วันนี้ระคายคอนิดหน่อยค่ะ
ครับ
ค่ะถามว่าเอกว่านางเอกสองคนแตกต่างกันไหมคะเวลาเล่นด้วยกัน
ต่างครับผมก็จะมีเสน่ห์แตกต่างกันไปครับมีความ
ค่ะ
น่ารักมีความอะไรอ่ะเขาเรียกว่าน่าดูน่าชื่นชมแตกต่างกันไปอย่างว่า คนนี้เขาจะเสียงหวานๆนุ่มๆเพราะๆคนนี้เขาจะแบบว่ามีพลังแบบว่าเอออะไรเงี้ยครับก็จะมีมีความแตกต่างกันแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาชมครับถึงแม้ว่า มาชมคนเดียวไม่พอใจดูสองคนเลยจะได้รู้ว่าแต่งกันยังไงครับผม
ค่ะแล้วเป็นไงคะพระเอกคนนี้
อ่าเขาเก่งมากค่ะ
เดี๋ยวผมมาแล้ว
<laughs> เมื่อกี้เขาเขาพูดได้ดีค่ะ เขาน่ารักมากค่ะเป็นกันเองแล้วก็เอ่อ
เขิน
ฮะ
เขิน
อะไรเขิน
ต่อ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 
คือเขาก็แบบมีประสบการณ์มากกว่าคือเราก็ได้เรียนรู้จากเขาอะค่ะเหมือนแบบเป็นนักแสดงรุ่นพี่
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่แต่เห็นตอนวันซ้อมนี่เสียงไปแนวเดียวกันโทนมันต้องปรับไหมคะแต่ละคนแบบเวลาร้องด้วยกัน
ครับผม ก็ต้องมีการปรับครับต้องมีการอย่างอย่างเพลงที่มีการร้องพร้อมๆกันเนี่ยก็คือต้องเราต้องเหมือนกับเป็นเป็นเป็นคนคนเดียวกันเป็นเนื้อเสียงเดียวกันให้มัน ไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยถึงจะถึงจะได้อารมณ์ของมันครับผม
ค่ะซึ่งแก้มกับแนทก็คนละโทนป่ะคะอย่างแนทนี่เป็น
คนละโทนเลยค่ะเป็นแนวแบบห้าวๆต่ำๆแน่นๆนะนะ
บูล้างผลาญเงี้ยเหรอ
ฮะ
บูล้างผลาญเนี่ย
บูลังผาน
<laughs> ไม่ใช่
อะไรประมาณเนี้ยค่ะใช
แต่เขาพลังเสียงดีมากครับเคลียร์พลังเสียงดีมาก
่ ค่ะ กับการก็
คือร้องกับผมนี่ผมหายอ่ะจริง
แบบ เฮ้ยเวอร์เวอร์ไม่จริงไม่จริง
จริง
แล้วแล้วเวลาซ้อมจะสงสัยว่าจะซ้อมกันยังไงคะพระเอกมีคนเดียว
ก็สลับ
ก็คนละรอบค่ะสลับรอบกัน
อย่างสมมติอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งซ้อมประมาณห้าหกวันใช่ไหมฮะก็ต้นอาทิตย์สองวันแรกอาจจะเป็นคนหนึ่งช่วงสองวันหลังอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแต่พระเอกมีคนเดียว
ครับ
เดียว
ครับผม
แสดงว่าซ้อมนี่พระเอกหนักกว่านางเอกแต่ว่าเล่นจริงนางเอกจะหนักกว่า
ใช่ครับในแต่ละรอบนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าระยะยาวก็น่าจะพระเอกหนักกว่า
ค่ะเห็นบอกว่าตอนซ้อมจริงก็มีแบบแอบน้ำตาไหลกันด้วยเวลาเล่นยังไงบ้าง
คือหมายถึงว่าพี่บอยดุเหรอครับหรือว่า
ตอนนี้น้ำตาซึมแล้ว
มาใจดี
เออฉากดราม่าฉากดราม่า
เออใช่มันเศร้าขนาดนั้นเลยคะหรือว่า คือตอนพลัดพรากตอนอะไรเงี้ย
ใช่มันก็มันก็เศร้ามากอะค่ะ
ค่ะ
ต้องติดตามค่ะ
ค่ะ
คือมันจะเป็นโศกนาฏกรรมความรักที่มันเกิดขึ้นท่ามกลางอภิมหาสงครามครับซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าใช่ไม่จริงๆมันคือ คือสงครามที่คือมัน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 เกิดได้น้อยมากครับความรักที่เกิดในในสภาวะสงครามเนี่ยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราเราจะได้เห็นความรักที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็แล้วก็วันหนึ่งพอสามปีผ่านไปเนี่ยหลังจากที่เขาพลัดพรากจากกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนหนึ่งก็มีลูก
เออ
อีกคนหนึ่งก็มีภรรยาใหม่โอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบลำบากใจครับทุกๆฝ่ายใช่ครับ
ซ้อน ค่ะแต่ว่าพวกคุณจริงไม่ได้จะขยี้นะ
ใช่ครับ
<laughs> love scene นะ
ครับเชิญครับผมตอบไปเยอะแล้วครับ
ฮะ
ผมตอบพี่แจ็คไปหลายครั้งแล้ว
ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ
ไม่มีเลยค่ะ
อืม
ครับก็ไม่มีเรื่องซีนอะไรทั้งนั้นครับครับที่พี่บอยพูดมาโกหกนะครับพี่บอย
ก็มีแหละแต่ตามความเหมาะสม
ค่ะ
ครับตามความเหมาะสม
เป็นไปตามตัวละครเป็นไปตามเนื้อเรื่องค่ะ
อ่าค่ะ
ค่ะ
สวยงามตามท้องเรื่องครับผม
ใช่ค่ะ
เขินไหม
คือตอนที่เราเล่นกันมันก็เป็นตัวละครนะคะไม่ใช่แบบเราจูบกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ก็คือแบบ
ใช่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม
เราคือเป็นตัวละครคือตอนนั้นมันไม่รู้สึกมี moment ที่เขินหรืออะไร
เป็นคิมครับไม่ใช่เป็นเน็ตเป็นแก้มครับ
ใช่
กับคริสเนาะ
ครับ
ใช่
ค่ะถ้าบอกคุณผู้ชมตอนนี้พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะกับการที่จะโชว์ยี่สิบเจ็ดกันยาเนี่ย
ครับตอนนี้ก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็คือตอนนี้เราก็ก็มาซ้อมที่โรงละครแล้วแล้วก็อยู่ในช่วงของการ blocking กับฉากนะครับจริงๆแล้วก็มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยในวันนี้ครับ
ค่ะก็อยากให้มาติดตามกันเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะเชียร์เชียร์กันหน่อยค่ะบัตรเปิดขายของกัน
ค่ะก็เอ่อละครเวทีเรื่องมิสไซง่อนก็กำลังจะเริ่มแสดงวันแรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะก็อยากให้เอ่อทุกๆคนเนี่ยติดตามนะคะแล้วก็มาดูละครเวทีเรื่องนี้มาพบกับเพลงเพราะๆนะคะ
ครับผม นอกจากเพลงเพราะๆแล้วเนื้อหายังให้ข้อคิดหลายๆอย่างกับกับมนุษย์ของเรานะครับแล้วก็เป็นจะได้รู้ว่าทำไมละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยถึงได้เป็นละครเวทีระดับโลกครับผม
เจ๋งๆหนึ่งครับ
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ
ครับ
มันเจ๋งจริง
มันเจ๋งจริงๆค่ะ
จริงจริง
มันเจ๋งจริงๆคือถ้าไม่ได้ชมนี่พลาดอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
แน่นอนค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อยากให้แฟนคลับดูฟุตนี้นะคะ เพราะว่าพูดถึงเรื่องชีวิต คือจริงๆอ่ะไปสัมภาษณ์มาเพราะว่าเผื่อพี่หนุ่ยนะคะ เปิดภาพน้องกันเดียวไปนะคะเผื่อพี่หนุ่ยจะไปทำสกู๊ปต่อเออเพราะทำไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
อ๋อ อ่าฮะ
แต่ก็ถามถึงเรื่องแบบชีวิตการงานของกันนภัทรว่าเป็นยังไงตอนนี้พีคหรือยังประทับใจเลยมากที่สุดนู้นนั่นนี่นะคะ
เออ
แล้วก็อยากให้ฟังเรื่องสาวๆพี่ก็อุตส่าห์
หยอกล้อไป
หน้าเขาเป็นไรอ่ะ
ช่วยนาง ฮะ
เออหน้าเขาเป็นไร
หน้าเขา
นางมีนางมีรอยอย่างนี้อยู่แล้วเออ
อ่ะพี่
อ๋อเป็นปลา
อ๋อเหรอ
แต่งหน้าเอออะไรเงี้ยแต่งหน้าก็จะได้หลายคนถามเหมือนกันนะถามพี่หมวยก็ถามว่าตรงหน้าน้องกันเป็นอะไรเขาเป็นอย่างนี้แล้ว
เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเห็นเนาะเออ
คือไม่แต่ง คือถ้าไม่แต่งหน้ามันก็จะมีรอยมานิดนึง
คล้ายๆฝ้าเนาะ
อืมไม่ก็เป็นรอยตั้งแต่เด็กโธเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ไงเออ
อ๋อ อ๋อ
ช่วยสุดๆคุณผู้ชมค่ะดิฉันก็ช่วยนางมาก
อ๋อ เออ
แม้กระทั่งสัมภาษณ์เรื่องเอออ่ะค่ะน้องกันอยู่น้องกันแต่ไม่ค่อยมีข่าวกับสาวๆนางบอกโหนี่ไม่ค่อยมีเลยนะเออ
เออ
เออ
ฉันก็บอกฉันก็บอก
มีไงมีอยู่คนเดียว
มีกับพี่แจ็คนี่แหละ
เอ้ยเอ้ย
บ้าไม่ไม่เกี่ยวก็มีนางก็บอกโอ้ไม่ค่อยมีเลยนะล่าสุดลงไทยรัฐนะเออไทยรัฐถึงก็ต้องมาถาม
เออ
อ่
นะ
หรอ
า
เขาอะไรยังไงอะไรยังไงบอกเอาเขาพูดไม่ค่อยรู้พูดไม่ค่อยได้เออ
อืม
โทรไทยรัฐโทรมาถามเพราะนางก็แบบอ้าวเหรอมีหึงนั่นเหรออะไรเงี้ยเออบอกไม่รู้จริง
ค่ะ หรอ
ขี้งอนอ่ะ
เพราะ ใช่
กันเนี่ย
ใครใครที่ยอน
กันแล้วนางก็บอกว่า เฮ้ยไม่โอ้ข่าวไม่มีเลยก็บอกก็น้อยกว่าพี่โตโน่ปะล่ะเออโอ้ยช่วยสุดๆละ
เออ พี่โตโน่ก็แน่นนะ
นะก็ไปดูกันกับพี่โน่แล้วกันนะคะ
ค่ะ
พูดสารพีกันไปเดี๋ยวช่วงหน้าได้ดูคนอื่นบ้างละเดี๋ยวนางเดี๋ยวจะเลี่ยนอ้วกแตกตายกันไปนะคะค่ะไปดูเลยกันกับโตโน่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีหนึ่งรอบค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะจะมาถามเรื่องชีวิตการงานดวงความรักไม่ใช่
ดวงผมดูไม่ได้ไม่เป็นครับ
ไม่ใช่ค่ะจะถามว่าคือชีวิตตอนนี้เป็นไงบ้างคะของกันนภัทร
ชีวิตตอนนี้เป็นไงบ้างโอ้เกิน
ทำงานทุกวัน
ครับทำงานทุกวันครับแล้วก็เกินเกินสิ่งที่เราคิดไว้เกินสิ่งที่เราฝันเอาไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ที่เราเข้าวงการมานะครับมันได้โอกาสหลายๆอย่างจากจากผู้ใหญ่แล้วก็จากแฟนๆที่เขาให้เรามาเราไม่คิดว่าจะมีวันนี้ด้วยครับ
ค่ะจากวันแรกจนถึงวันนี้เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยไหมก็มีเหนื่อยบ้างครับ
ค่ะ
แต่ถามว่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้มาไหมมันคุ้มค่ามากๆกับคุ้มค่ากับคนที่เรารักที่เขามีความสุขทั้งคุณพ่อคุณแม่ของกันทั้ง ครอบครัวกันพี่น้องนะครับผมรวมถึงแฟนๆที่เขาคอยติดตามผลงานของเราแล้วก็เขามีความสุขกับทุกๆวันที่เราทำงานครับ
ค่ะค่ะจากวันนั้นถึงวันนี้มีโมเมนต์ไหนที่ประทับใจบ้างไหมคะ
เยอะครับ moment ที่เราเก็บตังค์ซื้อเอ่อเก็บตังค์ให้คุณพ่อคุณแม่เก็บตังค์ซื้อรถให้คุณพ่ออะไรเงี้ยก็เป็น moment ที่แบบเราภูมิใจที่เราทำให้ท่านมีความสุขได้นะครับแม้จะเป็น เป็นเรียกได้ว่าเป็นนิดเดียวก็ตามที่เรียกได้ว่าเราตอบแทนพระคุณท่านนะครับผมเพราะว่าคือแค่ท่านให้กำเนิดกันมากันรู้สึกว่ากันก็ตอบแทนท่านไม่ไหวแล้วนะแต่ว่าทุกวันนี้ก็พยายามทำให้คุณพ่อคุณแม่อย่างอย่างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ค่ะคิดคิดว่าตอนนี้โอเคหรือยังแล้วพีคไหมคะกับชีวิตของนภัทรตอนนี้
คือผมก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องพีคอะไรมากครับแต่ว่าทำทำทำทุกวันให้มันดีที่สุดแล้วก็ทำทุกๆโอกาสที่ได้มาให้มันเต็มที่ที่สุดเพื่อจะ มีโอกาสได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ทำ ต่อยอดกับงานต่อๆไปในวันข้างหน้าครับผม
ค่ะงานของน้องกันค่อนข้างหลากหลายทั้งร้องเพลงละครเวทีละครทีวี มันแตกต่างยากยังไงอันไหนชอบมากกว่ากัน
ครับสำหรับของกันคือทุกงานที่ที่เราเริ่มทำใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากสำหรับกันทุกอย่างนะครับก็คือต้องเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้แล้วค่อยๆเอ่อทำมันไปให้มันให้มันเป็นสิ่งที่เราเราค่อยๆเริ่มแล้วก็ค่อยๆเข้าใจแล้วทำให้มันแบบเอ่อเหมือนกับเหมือนกับง่ายสำหรับเราไปนะครับผมครับ
ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มคิดว่าชีวิตบนเส้นทางบันเทิงตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
โอ้ผมยังเพิ่งเดินเข้ามาแป๊บเดียวเองครับผมเพิ่งผมว่ายังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำครับยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำสำหรับชีวิตกันนะครับในในการเดินทางในเส้นทางนี้แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่มันทำให้กันรู้สึกว่ามันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งก็คือกำลังใจจากแฟนๆที่ทำให้กันรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าเส้นทางมันจะอยู่ยังอีกยาวไกลอะแต่ว่าพอเรามีกำลังใจเหล่านี้เรารู้สึกว่า เราเราเต็มทุกครั้งที่เราที่เรามาทำงานที่เรามา มีงานใหม่ๆที่เราเจองานยากๆที่เราท้อกับในแต่ละวันที่เราทำงานเหนื่อยๆแต่ว่าเรามีกำลังใจเหล่านี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราเต็มทุกครั้งครับผม
เป้าหมายชีวิตเป็นไงบ้างคะบางคนอาจจะมองว่าเป็นซูเปอร์สตาร์น้องกันนี่มองยังไงบ้าง
ผมไม่ได้มองขนาดนั้นครับผมก็แค่ ทำทุกวันอย่างที่พี่บอยเคยสอนกันว่าการที่เราจะทำความฝันให้เป็นความจริงเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกครับทำความฝันให้เป็นความจริงทำยังไงแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือเราทำความจริงเนี่ยทุกๆวันนี้เนี่ยให้เป็นความฝันของเราให้เหมือนคือทำความจริงที่เราที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยให้เป็นฝันที่เราเคยฝันเอาไว้เนี่ยอันนี้มันทำได้
ค่ะ สนุกกับงานไป
ใช่ครับก็คือก็คือทำ ชีวิตจริงของเราทำชีวิตประจำวันของเราให้มันดีที่สุดครับผมแล้วก็แล้วก็ถามว่าความฝันในอนาคตอยากอยากเป็นยังไงอยากมีชีวิตที่มั่นคงอยากมีครอบครัวที่มั่นคงอยากมีงานที่มั่นคงแล้วก็ ทำให้คนรอบข้างเรามีความสุขครับ
อืมค่ะบางคนมองว่าเป็นลูกรักอีกหนึ่งคนของคุณบอยมีงานต่อเนื่องเลยน้องกันว่าไงบ้าง
ก็ขอบคุณครับที่ที่ ที่
หัวหอม
อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วคำว่าลูกรักมันก็ มันก็จริงๆมันมันก็มากไปสำหรับกันนะครับผมแต่ว่า ขอบคุณโอกาสมากกว่าที่ที่พี่บอยให้กันมาที่ ทีมงานพี่ๆทีมงานผู้ใหญ่หลายๆคนเอ็นดูกันคอยช่วยสนับสนุนกันในในงานต่างๆในเรื่องของโอกาสและผมเชื่อว่า มันเป็นโอกาสมากกว่าครับมันเป็น timing ที่ที่พี่บอยคิดว่าบทบทนี้เหมาะกับกันนะครับละครเรื่องนี้เหมาะที่จะให้กันเล่นบทบทนี้แล้วก็เป็นเป็นช่วงเวลาที่มันบางทีมันมันชนกันพอดีก็เลยเป็นแบบบางทีมันอาจจะงานมากกว่าหนึ่งชิ้นงานก็ได้ครับ
ค่ะบางคนเอ่อหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบกับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นเดียวกันอย่างพี่พี่โตโน่อะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้าง
ไม่คือ
รุ่นพี่รุ่นน้อง
ผมไม่ได้ไม่ได้แบบรู้สึกว่าไปไปเปรียบเทียบไปแข่งขันอะไรกับเขานะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันครับแล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างอย่างเมื่อเอ่อเมื่อวานวันซืนที่เราไปเจอพี่โตโน่อะไรเงี้ยก็ แล้วก็คิดถึงกันแล้วก็พูดคุยกันว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างพี่เขาถามบอกว่าซ้อมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็ก็มันเหมือนเป็นครอบครัวครับมันเหมือนกับ เราเป็นพี่น้องกันจริงๆอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เกิดจากท้องพ่อท้องแม่เดียวกันแต่ว่าเรารู้สึกถึงความผูกพันได้ว่าเออพี่เคยผ่านงานชิ้นนี้มาก่อนนะอย่างพี่บี้เนี่ยเขาก็เคยผ่านงานชิ้นนี้มาก่อนเขาจะบอกกันเฮ้ย สู้หน่อยนะพี่เข้าใจว่าหนักนะเพราะว่าพี่ก็เพิ่งผ่านมารักจับใจ <laughs> ก็ เอาใจช่วยนะยังไงก็ บางทีเขาก็จะแซวเราอะไรเงี้ยว่าเออเป็นไงบ้างโดนหนักไหมอะไรเงี้ยครับผมก็ ครับนิดนึงครับหนักนิดนึงครับพี่บีครับ
ค่ะเรื่องความรักต้องการจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีข่าวเรื่องความรัก
ไม่ค่อยมีครับมันโอ้โหหนักมากนะ
ทำยังไง ค่ะไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่มียังไงเนี่ย
ก็เบาๆแล้วกันเป็นคนอ่ะพี่โนอ่ะพี่เยอะน้อยกว่าพี่โน
ครับ อ่า อันน้อยกว่าพี่โน่ครับผม
อ่ะทำยังไงคะ
ทำยังไงเหรอครับ
คือ
ก็ทำตัว ปกติครับผม
อ่าเพราะเป็นวัยรุ่นก็ต้องมีบ้างเนาะ
ใช่ครับก็ดีค่ะดีกว่าไปมีข่าวกับผู้ชายครับผม <laughs> ไม่แต่ว่า
มีสาว
มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่ที่เราก็เป็นคนของประชาชนแล้วก็เขาก็ต้องต้องติดตามข่าวสารเราต้องคอยคอยหาข้อมูลของเราอะไรเงี้ยถึงแม้ว่า
คนจะสนใจทุกแง่มุมเนาะ
ถึงแม้ว่า <laughs> บางคนจะเป็นเพื่อนเราอะไรเงี้ยแต่เขาก็พยายามทำให้มันมากกว่าเพื่อนเราจนได้เข้าใจครับผม
อ่า ใครอะคะ
พี่แจ็คครับ
ให้ดูไฟมัน
<laughs> อะไรนะ อะไรนะ เกี่ยวอะไรกับไฟมานครับไม่เกี่ยวละ
เออ
ครับนั่นแหละ
ไซงอนดีกว่า
ครับไซงอนครับ
เลยปิดท้ายว่าอ่ะอยากฝากขอบคุณใครไหมคะที่มีวันนี้ได้
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณคนรอบข้างขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่ให้กันมา ยืนตั้งแต่หลังจากออกจากบ้านเดอะสตาร์มาแล้วก็ทำงานในวงการนี้ทั้งเพลงทั้งซิงเกิลทั้งคอนเสิร์ตทั้งละคร TV ละครเวทีจนถึงทุกวันนี้ครับผมมีมิสไซง่อนก็เป็นโอกาสอีกหนึ่งโอกาสขอบคุณพี่บอยทกลเกียรติด้วยที่ทำให้ เด็กบ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่งได้มีโอกาสหลายๆโอกาสได้ทำงานในวงการนี้หลายงานนะครับผมแล้วก็ดีใจที่ทุกคนยังติดตามผลงานกันอยู่แล้วก็ฝากติดตามผลงานของกันตลอดไปด้วยครับ ขอบคุณครับ